แกต้องตายกันทั้งสองคน
หมดไปไหนแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ผู้เฒ่าเต่าผู้เฒ่าเต่าช่วยด้วยผู้เฒ่าเต่าผู้เฒ่าเต่า ผู้เฒ่าเต่า โอ๊ย บีบอะไรนักหนา
ไอ้นี่มาทีไรมีของเล่นตลอด เฮ้ยไหนลองบีบสิ เฮ้ย เฮ้ยนี่แกเป็นใครวะเนี่ย
ผู้เฒ่าเต่าท่านผู้เฒ่าเต่า ท่านผู้เฒ่าโอ๊ย
พวกแกเรียกฉันมาทำไม
ผู้เฒ่าเต่า
ไอ้นี่แสดงว่าชอบดูการ์ตูน
รีบเล่นเข้านะ เรือต้องเอาดิ เอากระทะไปคืนแม่ค้าเขา
อ๋อ ร้านยายชาระเบิดเถิดเทิง คุยอะไรเนี่ย
เอาไว้อ่านก่อนนอน
มึงจะย่อยืดทำไม
อ่านก่อนนอนซะด้วย
ส่งไว้แล้วเดี๋ยว แจมข้างในจำเยอะ อีหนูนี่
ไปไหนแล้ว
แต่ตั้งแต่ออกมายังไม่ได้สักนิดเลย ขอเถอะนะขอเถอะ ขอข้ามาเถอะ
มันยังจำได้เนาะ
เดี๋ยวจะจับหักเลยก่อนหักไก่ไม่อยากตายกลับไปปีศาจเต่า
แกต้องเจอพลังขี้เต่า
ไม่ใช่
หลังเต่า
พลังเตา
พลังเต่า
ไหวเปล่าวะ
กินข้าวนี่พอได้เหมือนกันนะ
โอ้ย
เดี๋ยว
พอเถอะ
นี่ ถามหน่อยว่าไอ้บีบอย่างนี้มันสู้มันได้ตรงไหนเนี่ย
นี่แหละให้มันลดกรมประสาทมาไง
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเป็นวันตายของเจ้าแล้วไอ้ปีศาจเต่า
อะไรวะตายแล้ววะ
สู้เขาผู้เฒ่าเต่าผู้เฒ่าเต่า ผู้เฒ่าเต่า
ระวังระวัง
ลูกเขาเก็บไปบ้านก่อนไปบ้านก่อน สู้เขา สู้เขา
อุ้ย
สู้เขาผู้เฒ่าเต่า
นี่ นี่ก่อน
เอาสู้เขา
ระวังระวัง
ผู้เฒ่าเต่าผู้เฒ่าเต่าสู้เขา
ระวัง
ผู้เฒ่าเต่าสู้ค่ะ
ระวัง โอ้ยโอ้ย แกตาย โอ้ยนี่ขาไอ้นี่ขา โอ้ยนี่ขาโอ้ย โอ้ยนี่ขา มาลองกดดู
หนีบขาเหรอ
มันเข้าไปในร่องนั้นน่ะ
เมื่อกี้หนีบแล้วหาเอาหนีบอีก
มา ที่มูกขึ้นมา ฉันจะผลักตัวฉันเองกลับไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้
แกตายแน่
แกต้องเจออาวุธลับของฉันเฮ้ย ไอ้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของเขา
อุ้ยตายแล้วไอ้นี่ไม่ได้ป่ะ
โอ้ย พอเถอะ
ให้ผู้เฒ่าเต่า